ได้ปลาตองมาสิมาลาบเหนียวๆหอมๆล่ะครับผมเฮ็ดจั่งใดสูตรใดมาเบิ่งติดตามมารับชมไปนำกันครับผมก่อนอื่นเลยลาบปลาตองมันต้องอาศัยน้ำซุปต้มดูกปลาตองนำครับ ก่อนอื่นน้ำร้อนแบบนี้ครับปรุงเครื่องเลยครับบัดนี้ กระเทียมข่าตะไคร้ รากผักชีลงไปเลยครับน้ำร้อนๆแบบนี้ใบมะกรูด หอมๆเพราะว่าตอนที่ลาบ ตอนที่เราลาบเหนียวน่ะมันต้องอาศัยน้ำซุป หยอดน้ำครับน้ำต้มหยอดน้ำ ร้อนๆหอมๆแบบนี้กับปรุงเครื่องกันเลยครับบัดนี้ โอ้เมนูเมนูนี้ก็แซ่บอยู่เด้ครับ ลาบปลาตอง ผงปรุงรสลงไป น้ำมันร้อนเดือดดีเป็นยังล่ะครับ ผงนัว ปลาครับผมน้ำปลาน้ำจักหน่อย เอาปลาลงไปเลยแหละครับนี่ รีเลี่ยแล่เอาเนื้อปลาออกแล้วครับปลาตอง ปัวเสียวเนื้อมันไปลาบอันนี้จะเป็นพวกดูกพวกหนังมันแหละครับพวกหัวปลา ไว้แต่สดน้ำน้ำกินลาบปลาไปน้ำ มันหอมหอม มาเลยครับมากินลาบปลาต้ม หัวปลาตองแซ่บๆน้ำกัน เพิ่มความเปรี้ยวด้วยใบมะขามอ่อนครับผม ต้มส้มหัวปลาตองกับพวกดูกมันแหละครับดูกพวกหนัง ที่เหลือจากการเอาแล่เอาเนื้อมันไปลาบ มาเลยครับเรื่องมาแซ่บๆน้ำกันครับผม น้ำก็ร้อนก็เดือดดีแล้วได้มาลาบเลยครับวันนี้ ลาบปลาตอง ใส่ เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมครับลงไปไปตำเลยลาบปลามันขาดคาบ่ได้ครับกับลาบปลาตองกับเข้ากันคือกันท่านผู้ชมยังไปลองเบิ่งวิธีสูตรของผมเด้อ ผมจะมีกระตะไคร้สดครับลงไปเล็กน้อย กระเทียมพร้อม กระเทียมลงไปแล้วก็ข่าครับ ข่าลงไป ข่าสดครับลงไปตำเลย ข่าตะไคร้กระเทียมครับตำละเอียดเลย ตำให้มันเข้ากันละเอียด เพื่อสิมัก รสชาติหรือว่าวิธีที่ผมเฮ็ดครับยังไปลองเบิ่ง ปลาบ่มีกลิ่นคาวเลยแหละครับมีแต่ความหอมความนัวแล้วบัดนี้ ตำให้มันละเอียดเลย ลาบปลาตองเมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ แซ่บอยู่เด้ครับเมนูนี้ก็ได้ บ่ได้กินโดนแล้วเด้ครับลาบปลาตองนี่ บ่บ่ขายมีวัตถุดิบครับพอดีได้วัตถุดิบมา ไปใส่เบ็ดอยู่ข้างแถวข้างห้องแล้วครับมันติดพ่วงห้องหม้องพัก ติดพ่วงไปใส่เอาเบ็ดปลารดไปใส่มันยังติดปลาตอง แล้วก็เอาเนื้อปลาลงไปเลยครับบัดนี้ เนื้อปลาตองลงไปเลย ตำนี่ครับ ตำเนื้อปลาตอง ตำให้มันเข้ากันกับเครื่องที่ กระเทียมข่าตะไคร้ที่ตำไปก่อนหน้านี้ตำให้มันเข้ากันเลย หยอดน้ำร้อนไปน้ำเลยครับน้ำต้มแล้วครับ หยอดไปน้ำเรื่อยๆ ผมจะเอาน้ำหยอดลงไป น้ำร้อนๆแบบนี้ ลาบเหนียวอุจุนะครับ คุยลาบ ปลาตองไปน้ำสดน้ำต้ม ปลาไปน้ำโอ้ เข้ากันอยู่เด้ครับ หยอดน้ำ เขียนน้ำตั้นดีขนาดแล้วครับ มักบ่ครับมักบ่ลาบเหนียวปลาตอง แต่ว่าผมปรุงเครื่องแล้วเดี๋ยวผมสิเอาไปหมกตั้งเตาถ่านครับหมกใบตอง ผมผมจะบ่กินดิบครับผมจะกินสุกบางท่านบ่ควรก็กินดิบเนาะก็แล้วแต่ผู้มักแหละครับแล้วแต่ มักไผมักมันแต่ว่าผมสิไปหมกใบตองหอมๆเด้ หยอดน้ำ หยอดน้ำร้อนไปนำอีก โอ้แขนเหนียวอุจุดีขนาดมัน แขนดีแล้วเดี๋ยวมาปรุงเครื่องเลยเด้ครับบัดนี้ หอมๆ เบิ่งนี่แหละครับ แขนนั่นตันเหนียวดีขนาด เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเลย พริกป่นครับลงไปเลย กินมักเผ็ดจักหน่อยอยู่เด้ผม พริกป่นข้าวคั่วครับ ผงนัว น้ำปลา มีสำนีครับเครื่องปรุงบางท่านหมู่เพิ่นสิใส่น้ำปลาร้านำแต่ว่าผมบ่ใส่ครับผมไม่ใส่น้ำปลาร้า ใบมะกรูดครับสิซอยไว้กับซี่หอม ต้นหอมหัวหอมแดงครับลงไปเลย ผมชอบกินเปรี้ยวครับบีบมะนาวลงไปด้วย มะนาวแป้น นี่ หอมๆล่ะครับ ตำข้นให้มันเข้ากันอีกครับบัดนี้ โอ้โหกลิ่นหอมห่วยๆเด้อครับลาบปลาตอง มามาครับเอาจานเอาถ้วยมาใส่เอาบัดนี้ ข้าวเหนียวครับใหญ่ๆขุยตุ้ยรอดบัดนี้ มีแต่กลิ่นหอมครับบ่มีกลิ่นคาวอย่าลืมข่าตะไคร้กระเทียม ตำเข้ากันครับให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาเลยแล้วมาปรุงเครื่องตามที่ผมเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนี่ยครับ จั่งไปลองเบิ่ง เพื่อผู้ใดอยากลองเบิ่งสูตรนี้วิธีนี้ครับ โอ้หอมห่วยๆคือสินัวดีแต่ว่าผมกินสุกไหม อยากอยากซิมดิบ <laughs> อยากซิมเบิ่งอยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งจักหน่อยอยู่ดอกเพื่อมันได้ปรุงหยังปรุงกระเทียมได้ใส่น้ำปลาเพิ่ม โอ้เบิ่งครับเป็นตาแซ่บบ่ นี่ หอมๆข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขุยตุ้ยรสนี่ อืม แต่ว่า ผมจะกินดิบโอ้ยผมไม่กินดิบครับเดี๋ยวผมจะไปห่อใบตองมาข้างเตาถ่าน ผมว่ามันจะนัวแล้วล่ะครับ ห่อใบตองกันเลย แต่กี้ผมก็กินอยู่เด้ครับผมกินดิบอยู่หลังๆมาผมบ่ค่อยกินปลาดิบแล้ว มันก็บ่ได้ดิบคักหรอกเนาะมันลวกน้ำร้อนไปนำแต่ว่ามันก็บ่ได้สุกคักมันผมว่ามันสุกๆดิบๆ แต่ว่าคันผู้เพิ่นมักแบบนี้ก็แซ่บคือกันครับ หมกใบตอง ห่อจั่งใดล่ะบัด อึ๊บอึ๊บ หมกไปตั้งไฟ หอมๆไปอีกแบบเด้อครับนี่ ห่อใบตองก็ได้ ลงไปเลย ครับผมว่ามันจะสุกแล้วล่ะ ย่างไฟอ่อนๆแบบนี้เนาะใช้เวลาไปสักพักแล้ว โอ้มามามาครับบัดนี้ โอ้สุกแล้วครับมาแซ่บๆนำกันครับผมบัดนี้ เห็นบ่ครับ หมกปลาตอง แซ่บๆข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคุย